ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่โลตัสระยองนะเขามีงานชุมชนสีเขียวกับโลตัสนะครับ มีอาหารมีข้าวของมาจำหน่ายมากมายเลย และหนึ่งในนั้นนี่ ตรงนี้คือจุดลงทะเบียน คุณลงทะเบียนแล้วคุณสามารถรับของที่ระทึกอ่ามีของที่ระทึกแจก
ลุงก็ชอบล้างจานอยู่บ้านอ่ะ
นี่ เหมือนโลตัสเขารู้ใจผมเลยเขาให้น้ำยาล้างจานผมไป <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวในงานกันไปดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้างครับผม มาร้านแรกเลยนะครับ เป็นขนมหวานไรเดอร์อ่า
วันนี้น้ำขายออกแล้วนะครับผม
ถัดมาก็เป็นตรงนี้นะ เป็นวาดภาพเหมือนนะครับ ลูกตาลลอยแก้วแล้วก็มีขนมตาลด้วยอ่าบูธถัดมาก็จะเป็น เนื้อย่างโคขุนนะครับ ไทยวากิวนะ เป็นจากวิสาหกิจชุมชนนะครับ บ้านฉางระยองบีฟ
โอ้โหน้าจ๊อดดูสิ เครื่องจุกๆ เครื่องจุกๆ อันนี้กี่บาทคะ หกสิบบาท
ข้าวคลุกน้ำพริกนี้ อันนี้เป็น ขนมถังทอง ขนมเบื้อง
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นร้านนมหนึ่งทองม้วนนะคะ
สวัสดีค่ะ ร้านแป้จักสานนะคะ อันนี้เป็นเครื่องจักสานทั้งหมด พวกนี้เป็นกระจูดนะคะ อันนี้ทำมือทั้งหมด
ขนมชั้นคุณหญิงนะครับ ของดีจากอำเภอแกลงก็มานะครับ พิซซ่านะครับ พิซซ่าก็มีนะครับ ซีแมนครับ แมงกะพรุนนะ อร่อยเด้งกรุบกรอบ
อืม
ตอนนี้ไม้นึงค่ะ โอนแล้วนะคะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
เป็นสวนผึ้งจากปลวกแดงนะครับ แซนด์วิชย่าง ข้าวเกรียบข้าวเกรียบนางยักษ์ ข้าวเกรียบนางยักษ์นี่ อ๋อข้าวเกรียบถังยักษ์ไม่ใช่เกรียบนางยักษ์ เป็นถังยักษ์อย่างนี้เลย
เท่าหน้าเท่าหน้า
ใหญ่กว่าหน้าอีก
ใหญ่กว่าหน้าอีกนี่กินทั้งบ้านเลยนะเนี่ยหกสิบบาท
กินได้ทั้งครอบครัว
กินได้ทั้งครอบครัว จุกจุก
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตีน้อยกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ อืม ให้ดูกุ้งโอ้โหดูควันฉุยเลย ร้อนๆเลยนะครับหม่าล่าก็มีนะครับหม่าล่าฟินๆนะ นี่ ไข่หมึกไข่หมึกไข่เน้นๆเลยนี่ โอ้ก็นี่ดูหมึกนะ นี่แบบนี้เลย หมึกย่างโคตรแซ่บ ขนมจีบนะครับขนมจีบไหมจ๊ะอ่าหมูแท้ไม่ผสมแป้ง มีซั่วมีซั่วแล้วก็มาม่าใส่ไข่ คัดไข่นะครับนี่ อันนี้เป็นมะพร้าวปั่นสาคูแท้นี่เลยนะครับหมึกบดโบราณ ยำวุ้นเส้นโบราณ นี่เป็นไงดูน่าทานไหม เป็นยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ เป็นห่อหมกทะเลย่างนะครับตรงนี้ อืมบราวนี่ช็อกโกแลตน่าทาน หมูสะเต๊ะรสเด็ดหกสิบบาท
ไม้เดียวจะพอได้ไง
โอ้โหนี่แสดงไม่ธรรมดาเนี่ยไม้เดียวหยุดไม่อยู่เนี่ย
อืม ตัวหมูมันนุ่มไง
อืม
อืม ไม้เดียวจะพอได้ไง อืม
แบบนี้เลยนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับร้านอร่อยเยอะจริงๆนะไม่ผิดหวังการันตีนะครับเป็นงานสีเขียว
โรตัสสีเขียว
ร่วมกับโลตัสโลตัสสีเขียว
ใช่ ใช่
โลตัสระยองนะโลตัสระยองอยู่ติดสุขุมวิทเลยโอ้โหที่จอดรถโลตัสเยอะแยะ
เยอะแยะ
แล้วก็จะบอกว่าของราคาปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคืออร่อย
อร่อยด้วยอิ่มเลย
บางอย่างนะครับผมกินตรงนี้แล้วซื้อกลับบ้านอีก ดูที่เนี่ย ถึงวันที่สิบเก้านะครับมาอุดหนุนกันได้โลตัสชุมชนสีเขียว
มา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 
งานดีๆแบบนี้นะครับต้องมา ฝากไว้ด้วย